สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตา เพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายเครื่องประดับหลุดจำนำและงานมือหนึ่ง ให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกันเพชรแท้ พลอยแท้ แบรนด์เนม เนื่องจากร้านทำงานคนเดียวทุกขั้นตอนต้องผ่านกระบวนการโดยบุคคลคนเดียว ดังนั้นหากคุณลูกค้าชำระค่าสินค้าเข้ามาแล้ว ทางร้านขอเวลา สอง วันทำการในการจัดส่งสินค้าให้คุณลูกค้า และเมื่อส่งสินค้าให้แล้วทางร้านจะส่ง tracking number ให้คุณลูกค้าทราบ หลังจากส่งสินค้า ภายใน สองถึงสาม วันสินค้าจะถึงมือคุณลูกค้าค่ะ วันนี้นำเสนอสินค้า สิบแปด รายการ มีงานมือหนึ่งและหลุดจำนำค่ะ สินค้าชิ้นแรก สร้อยคอทับทิมพม่าทรงหยดน้ำล้อมเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สามสิบจุดเก้าเจ็ด กรัม สร้อยยาว สิบหกจุดห้า นิ้ว ระยะ ยาว หนึ่ง นิ้ว ประดับเพชรรวม ห้าจุดสองศูนย์ กะรัต ทับทิมพม่าสีแดงอมชมพูพร้อมใบเซอร์ ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่สวยสมบูรณ์มากนะคะ ทับทิมพม่าทุกเม็ด ไม่มีตำหนิบิ่นหรือรอยร้าวเลยค่ะ แล้วเพชรแต่ละเม็ดสวยเล่นไฟดี มีเพียงหนึ่งเม็ดเท่านั้นที่มีติดตำหนิเกล็ดน้ำแข็งนะคะ ระบบล็อกของชิ้นงานนี้คือ ระบบล็อกแบบตะขอกดล็อกค่ะ เป็นงานสวยสมบูรณ์ชิ้นหนึ่งที่สามารถใส่ออกงานได้เลยค่ะ ต่างหูเพชรแถว เรือนทอง เก้าสิบ หนัก สองจุดสอง กรัม ประดับเพชร สิบ เม็ด รวม ศูนย์จุดห้าแปด กะรัต ชิ้นงานกว้าง ศูนย์จุดสาม คูณสูง หนึ่งจุดสอง เซน ราคา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ชิ้นงานนี้เพชรสวยนะคะ เล่นไฟดีทุกเม็ดค่ะ เพชรขาวใช้ได้เลยเปรียบเทียบกับ background นะคะ เป็นงานเรียบๆที่ใส่ติดหูได้ตลอดค่ะ การใช้งานต่างหูที่ตัวล็อกด้านหลังเป็นแบบหางกระรอกนะคะ คุณลูกค้าจะชมได้ในคลิปถัดไป ทางร้านจะสอนวิธีว่าการใช้งานให้ตัวล็อกไม่หลวม จะต้องยกก้านขึ้นก่อนถอดออกนะคะ ต่างหูไพลินซีลอนแถวงานมือหนึ่ง เรือนทอง สิบแปดเค หนัก ห้าจุดเก้าสาม กรัม ประดับไพลินซีลอน หก กะรัต เพชร หนึ่งร้อยสิบสอง เม็ด รวม ศูนย์จุดแปดศูนย์ กะรัต ชิ้นงานกว้าง หนึ่ง คูณสูง หนึ่งจุดสี่ เซน ราคา สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ชิ้นงานนี้ไพลินซีลอน สีน้ำเงินเข้ม ตัดกับเพชรสีขาว ทำให้งานดูมีความโมเดิร์นนะคะ ชิ้นงานเป็นงานมือหนึ่ง งานชิ้นนี้แข็งแรงค่ะ การใช้งานต่างหูที่ด้านหลังตัวล็อกเป็นหางกระรอกแบบนี้มีเทคนิคการใช้ที่ทำให้ต่างหูล็อกแน่นตลอดนะคะ คือเมื่อเวลาปลดออกให้เรายกก้านเสียบขึ้นสะกิดขึ้นเล็กน้อยนะคะ เมื่อสะกิดขึ้นก็จะปลดออกอย่างง่ายค่ะ ทางร้านทำให้ดูสองรอบนะคะ สะกิดขึ้นเล็กน้อยค่ะ จะปลดออกอย่างง่ายนะคะ จากนั้นเวลาต้องการล็อกให้ดันเข้าแนวราบปกติ จะดังกึกนะคะ ปลดออกยกแกนขึ้นเล็กน้อย จะปลดออกอย่างง่ายนะคะ จากนั้นหากต้องการล็อกก็ดันเข้า การใช้งานที่ถูกต้องแบบนี้จะทำให้ตัวล็อกล็อกได้ยาวนานตลอดไปค่ะ ต่อไปเป็นงานมือหนึ่งเช่นกันค่ะ แหวนทับทิมพม่าชู เรือนทอง สิบแปดเค หนัก หกจุดสี่ห้า กรัม ประดับเพชร ศูนย์จุดหกศูนย์ กะรัต ทับทิมพม่าเนื้อแก้ว ศูนย์จุดเก้าศูนย์ กะรัต แหวนเบอร์ ห้าสาม ราคา สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาท แหวนชิ้นนี้เป็นแหวนที่มีดีไซน์นะคะ โดยตัวหนามเตยที่ล็อกทับทิมพม่าชูขึ้นมาแล้วตรงสุดปลายจะมีเพชรประดับอยู่เม็ดละหนึ่งตัง ชิ้นนี้เป็นงานศิลปะสวยๆชิ้นหนึ่งเลยนะคะ ประดับด้วยเพชรที่ฝังแบบจิกไข่ปลาดูเต็มหน้างาน และทับทิมพม่าเนื้อแก้วนะคะ เป็นแหวนที่มีดีไซน์เก๋ๆสำหรับคนที่ชอบงานแนวๆนะคะ แหวนบุษราคัมซีลอนประดับเพชรงานมือหนึ่ง เรือนทอง สิบแปดเค หนัก หกจุดเจ็ดสอง กรัม ประดับเพชรข้างเม็ดละห้าตังสองเม็ด และบริวารรวมเพชร ศูนย์จุดสี่ศูนย์ กะรัต บุษราคัมซีลอน หนึ่ง กะรัต แหวนเบอร์ ห้าสิบ ราคา หนึ่งหมื่ มื่นเก้าพันห้าร้อย บาท แหวนวงนี้เป็นแหวนทรงปลอกมีดนะคะ การใช้งานจะไม่มีหนามเตยให้เกี่ยวสะดุด แล้วงานนี้เป็นงานดีไซน์ด้วยฝีมืองานที่ปราณีตทำเป็นริ้วของหางนกยุง ตลอดทั้งหน้างานของแหวนนะคะ เป็นงานฉลุ ริ้วที่ละเอียดชิ้นหนึ่งเลยค่ะ ไซส์แหวนคุณลูกค้าปรับลงได้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ปรับขึ้นเบอร์ละ สองร้อย บาทค่ะ แหวนทับทิมสยามทรงมาคี เรือนทอง เก้าเค หนัก สี่จุดเจ็ด กรัม ทอง เก้าเค คือทอง สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ หน้าแหวนขนาดกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด คูณสูง สองจุดแปด เซน แหวนเบอร์ ห้าสอง ราคา หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่สวยด้วย ตัวทับทิมสยามนะคะ ที่เล่นไฟดีและหน้างานใหญ่ค่ะ ใต้ฐาน แหวนนะคะ จะมีฉลุลวดลายสวยงามนะคะ และฉลุลวดลายลงมาด้านข้างของตัวเรือนด้วยค่ะ เป็นแหวนหน้ากว้างที่สวยด้วย ตัวพลอยและลวดลายที่ละเอียดปานีตค่ะ แหวนมดทองคำ เรือนทอง เก้าสิบ หนัก สี่จุดหก กรัม แหวนเบอร์ ห้าสาม ราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ชิ้นนี้เป็นงานสวยนะคะ เจ้าของเดิมสั่งทำเป็นรูปมด ทั้งตัวขาและตัวลำตัวสังเกตว่าเป็นงานที่ ปราณีตมากค่ะ งานแบบนี้ไม่ค่อยได้พบเห็นบ่อยๆนะคะ หากสั่งทำค่าแรงงานแบบนี้จะสูงเลยค่ะ แหวนทับทิมพม่ากิมบ่อเซี่ยง ล้อมเพชรสองชั้น งานโบราณ เรือนปาหะหนัก ห้าจุดแปด กรัม ทับทิมพม่าเนื้อแก้ว ล้อมเพชรกุหลาบ เม็ดละหนึ่งตังยี่สิบเจ็ดเม็ด และเม็ดละ ครึ่งตังยี่สิบสองเม็ด ทั้งชิ้นงานรวมเพชร ศูนย์จุดสามแปด กะรัต ชิ้นงาน แหวนหน้ากว้าง หนึ่งจุดเจ็ด คูณสูง หนึ่งจุดแปด เซน แหวนเบอร์ ห้าสิบหนึ่ง ราคา หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ชิ้นนี้เป็นงานวินเทจค่ะ แหวนมรกตแซมเบีย ประดับเพชรกุหลาบ เรือนทอง สิบสี่ เค หนัก สามจุดหนึ่ง กรัม ประดับเพชร ศูนย์จุดศูนย์หก กะรัต หน้าแหวนสูง หนึ่งจุดสอง เซน แหวนเบอร์ ห้าหก ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะ ตัวมรกตแซมเบียในแหวนชิ้นนี้ สีเขียวสวยเขียวอ่อนนะคะ ก็มาในสภาพดีไม่มีรอยบิ่นรอยร้าวค่ะ นี้เป็นงานเก่านะคะ ด้านข้างก็จะมีฉลุลวดลายด้วยค่ะ เป็นงานสวยๆมรกตชิ้นหนึ่งเล็กๆราคาเบาๆค่ะ สร้อยข้อมือทับทิมพม่า เรือนทอง เก้าสิบ หนัก ชั่งรวม สองเส้น สี่จุดหนึ่ง กรัม สร้อยยาว สิบเจ็ด เซน ระบบตะขอแบบตัว เอส นะคะ ชิ้นนี้ทางร้านขออนุญาตขายคู่นะคะ ราคา หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาท เป็นงานหวานๆ น่ารักน่ารักนะคะ ใส่คู่ก็จะดูเก๋ๆดีค่ะ แหวนเขียวส่อง สองจุดเจ็ด กะรัต เรือนทอง เก้าสิบ หนัก สองจุดสาม กรัม แหวนเบอร์ ห้าสี่ ราคา หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ชิ้นนี้ตัวเขียวส่องสวยนะคะ เป็นงานที่ไม่มีเพชร แต่สวยด้วยตัวลวดลายของแหวนที่ฉลุใต้พลอยนะคะ เป็นงานสวยหวานๆ ด้วยสีเขียวของพลอยเขียวส่องค่ะ ลวดลายที่ฉลุก็จะดูโปร่งๆเบาๆนะคะ เป็นแหวนที่ใส่ติดนิ้วได้ตลอดทุกโอกาสค่ะ กำไลไพลินพม่าดิบ เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สิบห้าจุดสี่สี่ กรัม หน้ากำไลกว้าง หนึ่ง เซน เส้นรอบวง สิบเจ็ดจุดห้า เซน กำไลเส้นผ่าศูนย์กลาง ห้าจุดห้า เซน ระบบล็อกแบบลิ้นเสียบและโซ่เชื่อม ป้องกันร่วงขณะใช้งานนะคะ ราคา สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ชิ้นงานนี้เป็นงานที่สวยมากด้วยตัวไพลินพม่าดิบนะคะ และ setting ตัวเรือนที่ฉลุลวดลายสวยงามประดับด้วย ไพลิน เรียงรายรอบตัวเรือนเล็กๆบนลวดลายที่ฉลุนะคะ และตัวโซ่ที่คล้องก็ยังมีไพลิน ประดับอยู่หนึ่งเม็ดด้วย ถือว่าเป็นงานที่เจ้าของมือหนึ่ง ดีไซน์ไว้ปราณีตมากค่ะ ทางร้านทำให้คุณลูกค้าดูถึงความสวยงามของตัวเรือนที่ฉลุลวดลายนะคะ ทางตัวพลอยก็เป็นพลอยดิบที่ถือว่าสมบูรณ์มากและสีสวยงามค่ะ ตัวล็อกมาในสภาพใช้งานได้ดีนะคะ เป็นลิ้นเสียบและสายเชื่อม ตัวกำไลค่ะ จี้ทับทิมลูกโลก เรือนทอง สิบแปด เค หนัก เจ็ดจุดศูนย์เก้า กรัม ชิ้นงานเส้นผ่าศูนย์กลาง สองจุดสอง เซน จี้สูง สองจุดห้า เซน ราคา หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท เป็นชิ้นงานที่สวยมีดีไซน์น่ารักนะคะ ตัว ทับทิมที่ประดับอยู่บนลูกโลก สวยงามทุกเม็ด เล่นไฟดีแล้วก็สามารถจะหมุนเคลื่อนไหวตัวจี้นี้ได้ด้วยค่ะ สร้อยข้อมือพลอยหลากสี เรือนทอง สิบแปด เค หนัก หกจุดแปดแปด กรัม สร้อยยาวรวมตะขอ สิบหกจุดเจ็ด เซน หน้าสร้อยกว้าง ศูนย์จุดสี่ เซน พลอยประกอบด้วยไพลินทับทิมบุษราคัม ราคา หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาท เป็นงาน เล็กๆนะคะ แหวนพลอยซับไฟร์หน้ากว้าง เรือนทอง สิบแปด เค หนัก หกจุดแปดแปด กรัม หน้าพลอยกว้าง หนึ่งจุดห้า คูณสูง สองจุดแปด เซน แหวนเบอร์ ห้าสาม ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ชิ้นนี้เป็นงานสวยสดใส ด้วยพลอยหลากสีที่เป็นซับไฟร์ทั้งหมดนะคะ ทางร้านไม่ได้เซอร์ให้หากคุณลูกค้าเซอร์มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ แต่ชิ้นงานนี้รับประกันว่าเป็นซับไฟร์ทุกเม็ดค่ะ ใส่ประดับนิ้วก็ดูดูเต็มหน้านิ้วนะคะ เหมาะกับผู้รักงานพลอยด้วยสีสันสดใสของพลอยหลากสีค่ะ สร้อยคอ สิบแปด เค พร้อมขั้วเพชร น้ำหนัก หกจุดเก้า กรัม ประดับเพชร ศูนย์จุดสี่ห้า กะรัต ขั้วจี้เส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งจุดสอง เซน สร้อยยาว สี่สิบ เซน หรือ สิบห้าจุดแปด นิ้ว ราคา สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท เพชรสวยเล่นไฟดี การใช้งานจะแกะจากตรงขั้วเพชรนะคะ แล้วใส่สร้อยลอยเข้ามาหรือใส่จี้ตรงขั้วเพชรค่ะ การใช้งานสร้อยขั้วเพชรก็จะเพิ่มความหรูหราของชิ้นงานนะคะ จี้พลอยหัวใจล้อมเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สี่จุดสองหนึ่ง กรัม ทางร้านเซอร์พลอยมาให้ สาม เม็ดนะคะ พิงค์ ซัฟไฟร์ ซีลอน และบุษราคัมซีลอน สีเขียวเป็นซาวาไลท์หรือโกเมนสีเขียวนะคะ ประดับเพชร ศูนย์จุดสามห้า กะรัต ชิ้นงานกว้าง สองจุดเก้า คูณสูง สอง เซน ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท เปรียบเทียบขนาดโดยวางทับบนเหรียญ ห้า บาทให้คุณลูกค้ากะขนาดนะคะ ชิ้นสุดท้ายเป็นแหวนเพชรน้ำร้อย เรือนทอง สิบแปด เค หนัก หกจุดหนึ่งเจ็ด กรัม เพชรเม็ดกลาง สามสิบสี่ ตัง วี วี เอส สาม Excellent D Color มีเลเซอร์ขอบนะคะ แต่เจ้าของเดิมทำใบเซอร์ จี ไอ เอ หาย แต่เพชรชิ้นนี้มีเลเซอร์ขอบทางร้านเลยเซอร์มาให้ว่าขอบเลเซอร์ด้วยเบอร์อะไรและค้นประวัติใบเซอร์ จี ไอ เอ ให้นะคะ ก็เป็นตามรายละเอียดบนใบเซอร์ค่ะสำหรับบริวารของแหวนชิ้นนี้ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ กะรัต ทั้งชิ้นงาน หนึ่งจุดศูนย์แปด กะรัตค่ะ แหวนชิ้นนี้เป็นแหวนกลนะคะ สามารถปรับใส่ได้ สาม แบบ โดยสามารถถอดตัวแนวกลางออกได้นะคะ ใส่เป็นแหวนเม็ดกลางเดี่ยวล้อมเพชร และเป็นแหวนแถวได้ด้วยค่ะ แหวนวงนี้ใส่ได้หลายสไตล์สำหรับคนที่ขี้เบื่อสามารถเปลี่ยนแหวนปรับใส่ได้ตามต้องการได้เลยนะคะ ถือว่าเป็นแหวนกล ดีๆชิ้นหนึ่งค่ะ ที่ใช้เพชรน้ำร้อยและบริวาร ที่ประดับเป็นเพชรแถวก็ขาว ล้อไปกับ แหวนเพชรเม็ดกลางเลยนะคะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านที่รับชมชอบสินค้าชิ้นไหน capture ภาพแล้วทักมาที่เพจ Facebook หรือทาง Line Official ได้เลยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือคอมเมนต์นะคะ แนะนำติชมร้านค้าได้ทุกช่องทางการสื่อสารค่ะ ทำคลิปวิดีโอสินค้าใหม่เสร็จจะแจ้งให้คุณลูกค้าทราบในห้อง Line Open Chat ค่ะ สินค้ามาใหม่จะถ่ายหน้างานให้คุณลูกค้าชมในห้อง Open Chat เช่นกันนะคะ คุณลูกค้าชอบสินค้าชิ้นไหนทักมาจะส่งให้คุณลูกค้าพิจารณาตามลำดับค่ะ ขอบพระคุณที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ